767กับ756แล้วก็อีก3ตัวลอตเตอรี่567 658เขาว่างี้
อืม
อันนี้ก็เลยขอผีตายโหง
อ่า
นะ541อ่ะ541อ่ะ
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ
อาจารย์ประยง
ได้ว่า
กำลังเปิด
เปิดประตู
อันนี้เขา ปิดไม่ให้คนเข้าบ่อาจารย์
ปิดให้ไก่
อ๋อนึกว่าไม่ให้คน <laughs>
ไก่มันเข้า
สวัสดีสวัสดีครับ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 
ไก่มันเข้ามาขี้บ่อยก็เลยโอ้มาชนะล้างทั้งล้างทั้งคาว
โอ้ ไม่ชนะล้าง ทางร้านทั้งข่าว
ทำไมหายไป
หายไป2 งวดแล้วทีมงาน
ครับผมครับผม
ไปไหนมา
ก็เนี่ยมาแล้วนี่
มาแล้วนี่
<laughs> มาหาอาจารย์นะเพราะว่าก็
การ
<coughs> มาเล่นมาเที่ยวหากันนะครับ โอ้ดูที่ อ่ะ บริเวณบ้านอาจารย์นะ บ้านอาจารย์บ้านเลขที่อะไรอาจารย์
60
บ้านเลขที่60โอ้ถ้างวดที่แล้วมานี่ เอาหก
กลับหัว
กลับหัวเป็น90นะ
ว่าจะกลับให้แล้วก็เลยว่าให้กลับเองบ้าง กลับเองบ้าง
เอาเป็นไงอาจารย์ช่วงนี้ฝันดีหรือว่ายังไงบ้างไหม
ก็ว่าฝันดีเลยงวดที่แล้ว
ขอเลขอาจารย์ต้องทำพิธีอะไรไหมเนี่ยอาจารย์
ก็ต้องทำบ้างเลยเนาะ เอาดอกไม้มาธูปเทียนมาก็เอามาทำ ปัจจัยมา
ธูปเทียนไม่มี
มีอาจารย์
ที่ก็ให้พี่อุ๊ดนะครับมา ขอเลขกับอาจารย์ประยงอันนี้ก็ยกครูนะครับก็ค่ายกครูก็ขอบคุณน้องไข่นะครับที่ฝากเงินมายกครูให้นะครับกับปู่นะครับเพราะว่าอาจจะได้โชคได้ลาภกับ อาจารย์นะครับกับอาจารย์แล้วก็วันนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับ น้องไข่ด้วยนะครับที่มอบเงินนะครับมาให้กับอาจารย์ประยงนะครับแล้วก็ให้พี่อุ๊ดเป็นคนยกขันให้นะครับก็ขอบคุณครับ
ครับสาธุสาธุสาธุขอให้เป็นแม่นปัง
บุญบารมีบุญบารมีให้ร่ำให้รวยไปข้างหน้าแล้วก็ให้ได้โชคไปข้างหน้าได้ชุดนี้ก็ได้แล้วล่ะ
ครับ ครับ
ชุดนี้ก็ได้แล้วเดี๋ยวมาเล่าถึงเรื่องราวของตัวเลข
มันมี767แล้วก็756แล้วก็568 41แล้วก็3ตัวก็541
เข้าหรือว่ายังไงอาจารย์
ฮะ
อาจารย์เข้าทรงหรือว่าปู่มาให้
นั่งเข้าทรงแล้วพอดี เรียกว่ามันจะมากี่ตัวกี่ตัว เผื่อเขาเสี่ยงลอตเตอรี่บ้างแล้วเผื่อเขา ท้ายลอตเตอรี่บ้างเนี่ยนะ บางทีเขาก็เอาไม่ได้เอาลอตเตอรี่เนาะ
ครับ
เราก็เลยบอกว่าเอามาเลยบางทีเขาเสี่ยงลอตเตอรี่
ครับ
ก็เลยอยากให้ว่าถ้าหาได้นะ767 756นี่เป็นลอตเตอรี่ใบหนึ่งแล้วนะ
ครับ
แล้วก็6567 แล้วก็568
อืม
นี่ก็ลอตเตอรี่อีกใบหนึ่งนะแต่เขาจะเอาใต้ดินกันแล้วแต่
อ่า
แต่โบกเผื่อเขาหาลอตเตอรี่ได้ใช่ไหม
อืม ครับ
เขาก็บอกว่าเอาไปเลย แล้วมี541กับ51หรือ 41เพื่อเอา2ตัวไง
อืม เผื่อออกสองตัวด้วย
ก็เลยบอกว่าทั้งหมดนี้ จัดให้6 7แล้วก็6 5 6 8 2ตัวนะ
อืม
3ตัวมันมี7 6 7 7 5 6 5 6 8นี่3ตัวกับ
อืม
5 4 1 3ตัวเนี่ย
ครับ
และ2ตัวมี6 7 7 6 5 5 6 6 8 8 6 4 1 1 4 5 1 1 5นี่นะแยก2ตัวให้นะ
อืม ครับแยกสองตัวให้เดี๋ยว
จะให้
ว่าใหม่เอาว่าใหม่
ให้อาจารย์จดให้ดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยว
จดให้สิจ้ะมันงง
หลายคนลูกศิษย์ฟังแล้วอาจจะจำตัวเลขอาจารย์ไม่ได้
จำตัวเลขไม่ได้แล้วจะจดให้
นะครับ เดี๋ยวให้อาจารย์จดให้
แดงเหรอเอาแดงดีกว่ามั้ง
อาจารย์อยากได้สีแดง
ให้สีแดง
นะครับ
อาจารย์จะให้
ตัวสวยๆไม่ต้องเขียนใหญ่เออ
3ตัวนะ
ครับ
มันถ้าเราจะเอาเป็นลอตเตอรี่ก็จะเขียนแบบนี้
วันนี้ ลอตเตอรี่หกตัวเลย
6ตัวเนี่ยลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่หกตัวเลย
แล้วก็นี่อีก
5 6 7 6 5 8อันนี้อีกตัวหนึ่งอีกใบหนึ่ง
ตัวหนึ่ง
อันนี้เอาตัวสีเขียวทีนี้เลือกสองตัวอ่ะ
อ่ะ
เอออ่ะ
เดี๋ยว3ตัวตัวหนึ่งอีก
ครับ 5 4 1
แล้วก็
อันนี้
ตรงนี้
5 1 5 1 1 5 4 1 1 4โอ้เลขสวยนะครับ
อ่ะแบบนี้เนาะ
เลขสวยนะครับ
แยกสองตัวให้ไหม
เอาขีดไว้ยงวงเลย
วงก็ได้ครับอาจารย์
อ่ะ สองตัวเนาะ
ครับ
เออ
โอ้ 6 5 6 6 7 5 6 6 7 5 8
อ่ะ
นะครับนี่อาจารย์ประยงให้นะครับแบบนี้นะครับให้มาแบบนี้นะครับ
อ่ะให้แบบนี้เพื่อเราเสี่ยงลอตเตอรี่ก็เสี่ยงเอา
นะครับก็ให้ ครับ
แล้วเราเอาสองตัว ก็แล้วแต่เราอยากซื้อใต้ดินน่ะ
อืม
เราก็ซื้อสองตัวช่วยงวดนี้เผื่อ บางที เขาได้เยอะเขาอาจจะมีสมนาคุณ
อืม
ให้กับสรรพสัตว์ที่เขาให้มาเนี่ยเขาจะได้บุญได้กุศลได้กินรับทานจากเรา
ครับ ครับผม ครับผม
แล้วงวดนี้เอาตัวเองด้วยนะ
ครับ
ครับ
เอาหน่อยเถอะเผื่อถวายอาจารย์เป็นคันสองคัน
<laughs>
เอาให้อวยพรให้
อ่ะ
FC เอา
ก็อวยพรให้ FC หน่อยอาจารย์
อันนี้คือพูดสนุกสนานไป
อืม
แต่ความจริงมันแล้วแต่เขาหรอก
อืม
มันจะให้พร
ครับ
ขอพรงวดนี้ให้ลูกหลานได้ สมพรปรารถนา767 756 567
อืม
658 แล้วก็541
อืม อืม
2 ตัวก็บอกไปแล้วเนาะ
ครับ
ขอให้ได้สมความหวังที่ลูกหลานหวังอยากได้โชคลาภ งวดวันที่1เนาะ
1 ตุลา
เนี่ย 1 ตุลา บุญบารมีงวดนี้ได้แน่นอน ทั้งเหนือ ทั้งล่าง
ทั้งบนทั้งล่างเลย
นั่นแหละ
อืม
แล้วก็ให้ลูกหลานสมพรที่ต้องการและให้ลูกหลานได้ดัง ความพึงประสงค์ ให้ลูกหลานได้ดังใจที่หวังไว้ว่าอยากได้บุญกุศล
ครับ
บุญกุศลนี้ให้มาแล้วก็ขอให้พรจงสนอง ให้ลูกหลานได้รับเต็มๆถ้าลูกหลานมีทุนทรัพย์ได้เสี่ยงลอตเตอรี่ให้ลูกหลานได้ลอตเตอรี่สัก 5-6 ใบก็แล้วแต่ลูกหลานจัดเสี่ยง
ครับ ครับ
ถ้าลูกหลานจะแยก ใต้ดินซื้อ3 ตัวใต้ดินก็แล้วแต่ลูกหลานจะแยกนะ
ครับ
แต่งวดนี้ มันได้ทั้ง2ทั้ง3เลยแหละ
อืม
จะอยู่ ยังไงก็แล้วแต่เราขึ้นบ้านก็มีลงใช่ไหม
ครับผม
เราก็ต้องขึ้นบ้านแล้วก็ลงบ้านเพื่อไปทำการทำงาน
อืม
ขึ้นบ้านก็เพื่อพักผ่อนถ้าได้เงินนี้มาลูกหลานจะได้พักผ่อนสบายๆส่วนน้ำจิตน้ำใจลูกหลานจะทำบุญโปรยทานจังหวัดไหนอำเภอไหนวัดไหนตำบลไหนบ้านไหนแล้วแต่ ลูกหลานเขาเจียงได้เขาจะทำบุญให้สรรพสัตว์ทั้งหลายก็ขอให้ได้ทำให้กับเขาเพื่องวดต่อไปลูกหลานจะได้สมพร ที่อยากได้ให้ โลกวิญญาณเขาช่วยเหลือหรือหนุนนำเราหรือยก บารมีให้เราได้รับก็ขอให้พรนั้นจงสำเร็จ จงสำเร็จผลขอให้พรนั้นจงสำเร็จผล
อืม ครับ
ดังความปรารถนาของลูกหลานเถิด
สาธุ
สาธุสาธุ
สาธุ
สาธุ
นะครับ
สาธุ
สาธุ
ก็ขอบคุณอาจารย์มากๆครับขอบคุณมากครับ
สา สองตัวเผื่อเราซื้อใต้ดิน
ครับ ครับ
ถ้าเราจะเอาไอ้ลอตเตอรี่ก็นี่แหละที่เขียนให้ยาวๆนี่แหละ
ลอตเตอรี่ก็มี6ตัวตามนี้767 756นะครับ767
ใช่ ใช่
756นะครับแล้วก็จะมีอีกใบหนึ่งก็จะมี567
ใช่
658 567 658นะครับตุ๊ดตุ๊ดรางวัลที่1 เลขที่ออกประจำงวดวันที่1 ตุลา
ใช่ ใช่ ใช่ที่หนึ่ง ใช่ใช่
คม 2564 นี้
ใช่ 64
เลขที่ออก 7 6 7 7
6 7 7 5 6นี่เด่น
5 6 7 6 7 7 5 6นะครับอันนี้ก็จะเป็นนี่นะแล้วก็จะมี7
ใช่
6 7 6 5 8นะครับแล้วก็จะมี
567 567
5 6 7 5 6 7 6 5 8นะครับนะครับแล้วก็จะมี3ตัวอาจารย์ประยงให้มา
อ่า 5 4 1
541กับ4114นะครับแล้วก็
5 1 1 5 6 7 7 6
5115นะครับอันนี้ 6 7 7 6แล้วก็56แล้วก็58นะครับ58โอ้นะครับก็เป็นตัวเลขที่สวยงามนะครับกับอาจารย์ประยงนะครับก็หลายๆคนอาจจะติดตามอาจารย์นะครับ
5 5 6 งวดนี้อาจารย์
ชอบตัวไหนที่สุด
ที่ชอบที่สุดนี่ตัวนี้แหละนี่
6ตัวเลยหรือว่าไง
ถ้ามันเป็นท้ายลอตเตอรี่นี้ก็มีนี้แหละ แต่มันเรียงอย่างนี้น่ะไอ้ที่ให้มานะ
ครับ ที่ให้มา
นางกรรมฐานก็ได้มาว่า
ครับ
ถ้าเขาเสี่ยงลอตเตอรี่ก็ให้เอา767กับ756เขาว่าอย่างนี้
อืม อืม
แล้วก็อีก3ตัวลอตเตอรี่567 658เขาว่างี้
5 6 7
อันนี้ก็เลยขอผีตายโหง นะ541อ่ะ
5 4 1
541กับ51เนี่ย พอดีแยกเป็น4114 515ให้เลย
แยก อันนี้ขอจากผีไตโหง
ขอจากผีตายโหง
อ๋อนะครับอันนี้เป็นเลขขอจากผีไตโหงนะอันนี้ไอ้7ตัวไอ้6ตัวนี้ขอจากอะไรปู่
ใช่ อันนี้ นั่งกรรมฐานเบื้องบนเบื้อง
นั่ง กรรมฐานเบื้องบนให้มา
บนท่านเข้ามาโบก
ครับ
นี่6ตัวลอตเตอรี่นี่คือเบื้องบน
ครับผม
แต่6 5 541นี้เป็นผีไตโหง
ครับผม
ก็เลยแยกตัวให้ 4114 5115
อืม อืม นะครับก็ใครที่ชื่นชอบเลขของอาจารย์ประยงนะครับก็ลองเอาไปพิจารณานะครับก็ต้องขอบคุณ
วันนี้ วัน นี้มาจับมือเลย เฮงเฮง
จับมือเจ๊งๆเลยโอ้จับมืออ่ะจับมืออาจารย์ขอจับมือเจ๊งๆยังไงก็
มา เฮงเฮง งวดที่แล้วจับมือเขาอย่างนี้แหละได้เลย
ได้เลยโอ้
งวดนี้จับมือได้เลยเหมือนกันนะ
ได้เลยต้องได้เลยใช่ไหม
ได้เลย
โอ้อาจารย์
ดีไม่ดีงวดนี้อาจ
อุซื้อไปหลายใบแล้วอาจารย์
นั่นแหละ
อุซื้อไปหลายใบแล้ว1441เนี่ย5115เนี่ยอาจารย์อุซื้อไปเกือบจะ30ใบแล้ว <laughs> ก็ขอให้หมันๆขอให้เลขตัวนี้ออกเนาะ
ออกแน่
นะครับออกแน่ใช่ไหม
แต่ไอ้ลอตเตอรี่ใบไหนนี่ก็ไม่รู้เนาะ เลขมันจะออกมาใบไหนตัวไหนนี่ไม่รู้แต่
ครับ
เบื้องบนขอก็เลยให้มาอย่างเงี้ย
ขอเบื้องบนได้มาแบบนี้
ใช่
นะครับ
ถ้าเราจะเอา ลอตเตอรี่เผื่อไอ้นี้มันท้ายก็มีนะ แล้วเผื่อไอ้นี้ท้ายก็มีนะ ท้ายลอตเตอรี่
ท้ายลอตเตอรี่ แล้วแต่นะเราก็ไปเลือกเอานะถ้าชื่นชอบก็ลองดูนะครับ
ใช่เลือกเอานะ อะไร
ก็วันนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณอาจารย์ประยงมากๆนะครับที่แบ่งปันตัวเลขนะครับ
ใช่ที่แบ่งปันตัวเลขให้
ที่ แบ่งปันตัวเลขให้เนาะ
นั่นแหละเอา
ครับก็แล้วก็ขอบคุณน้องไข่นะครับที่
ขอบคุณน้องไข่ด้วยแล้วงวดนี้
ฝาก ปัจจัย
วงตัวนี้ให้2ตัวอีก
มาให้อาจารย์ประยงนะครับเป็นค่า กับคงกับข้าวนะค่าอยู่ค่ายา
กับข้าวครับ คาอยู่คายา
นะ
นี่เอาตัวนี้อีกนะนี่
อืม 68เนาะลืม 68 อาจารย์
เออโอเค
กลับ
ประยงลืม68นะครับ
ครับ
ลืม68 1ตัว
68 หรือ86นะ
67 ก็ไปหาซื้อกันได้นะครับหาซื้อกันได้เนาะ
หาซื้อ ใช่หาซื้อกันได้อาจารย์ให้ ได้ยินเนาะ ถ้าลอตเตอรี่767 756แล้วก็6ตัวลอตเตอรี่567 658แล้วเลขที่ขอจากผีตายโหง541แล้วก็แยกเป็น2ตัว5115
ครับ
5 4114 6886
ครับ
ครับผมสาธุสาธุ
งวดนี้ ดีไม่ดีได้มาเหนือบน
เหนือล่าง
เหนือล่าง
เหนือล่างมาทั้งบนทั้งล่าง
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ